ด่วนเฝ้าระวัง สี่สิบสอง จังหวัดต่อไปนี้เตรียมรับมือฝนชุกหนักร่องมรสุมเริ่มแผงฤทธิ์ฝนกระหน่ำยาวหลายพื้นที่ และอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ สามถึงแปด กรกฎาคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ สาม กรกฎาคมครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมครับ ก็พบว่าในช่วงแรกครับวันนี้ครับ สามถึงหก กรกฎาคม บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับยังคงมีฝนกระจายได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับรวมถึงบริเวณภาคกลางนะครับยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่บางแห่งยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกสะสมนะครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ถึงแม้ว่าฝนตกไม่ชุกไม่หนักก็มีโอกาสท่วมได้นะครับเนื่องมาจากดินนั้นเริ่มอิ่มน้ำจากฝนที่กระหน่ำในช่วงที่ผ่านมาครับ พื้นที่จังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและก็น่านนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงของบริเวณภาคเหนือส่วนบริเวณภาคอีสานตอนบนครับก็เน้นทางด้านจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมเป็นหลักนะครับในช่วงห้วงเวลานี้ส่วนพื้นที่อื่นที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางบางพื้นที่นะครับก็มีโอกาสแล้งฝนยาวครับพี่น้องฝนนั้นก็จะเป็นเน้นชุกๆหนักๆอยู่แต่บริเวณพื้นที่ตอนบนของแต่ละภาคนะครับเนื่องจากใกล้กับแนวร่องมรสุมที่ได้พาดผ่านไทยจึงส่งผลทำให้เกิดเป็นฝนหนักนั่นเองครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ครับฝั่งอันดามันแล้วก็บริเวณภาคตะวันออกก็ยังคงเป็นด้านรับมรสุมอยู่นะครับก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนได้บ้างในบางพื้นที่มีฝนตกหนักได้ครับและช่วงต่อมาครับในช่วง เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมหลายพื้นที่ฝนจะลดน้อยลงนะครับแต่ก็มีโอกาสเจอฝนได้เป็นพื้นที่เดิมครับบริเวณภาคเหนือตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนครับ หลังจากนั้นครับในช่วงสุดท้ายครับ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมจะเป็นช่วงที่มีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะครับเนื่องจากจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าพายุน้อยครับ ที่มีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งอยู่บริเวณประเทศจีนตอนใต้ครับมันก็จะเหนี่ยวนำทำให้ฝนเข้าบ้านเรานั้นแรงขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่เดิมๆครับภาคเหนือบนอีสานบนเหมือนเดิม ดังนั้นครับพื้นที่เสี่ยงในช่วงนี้ก็ยังคงเป็นพื้นที่บริเวณภาคเหนือบนอีสานบนนะครับลากยาวจนถึงช่วงกลางเดือนกรกฎาคมได้ครับส่วนพื้นที่อื่นๆครับถ้าแล้งฝนพี่น้องก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าปัจจัยฝนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับในส่วนของพื้นที่ตอนล่างๆของภาคอีสานภาคกลาง แล้วก็บริเวณภาคเหนือตอนล่างมีโอกาสลุ้นฝนได้บางพื้นที่บางแห่งเท่านั้นครับสำหรับโอกาสตกนั้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องนะครับใช้สำหรับการเตรียมตัวและก็เตรียมรับมือสำหรับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศโดยทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่แปดกรกฎาคมครับ ในวันนี้ครับ สามถึงหก กรกฎาคมบริเวณภาคเหนือภาคอีสานครับแล้วก็บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในขณะที่ประเทศไทยนะครับมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่เนื่องจากจะมีแนวร่องมรสุมกำลังปานกลางครับถึงกำลังค่อนข้างแรงได้พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและก็บริเวณภาคอีสานตอนบน แล้วก็รวมถึงประเทศลาวนะครับเชื่อมเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางด้านเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับกำลังปานกลางพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยและก็บริเวณอ่าวไทยครับ สำหรับในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคมครับประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่เนื่องจากแนวร่องมรสุมหรือว่าแนวร่องฝนนะครับจะเริ่มขยับขึ้นไปพาดผ่านอยู่ทางด้านประเทศเมียนมาแล้วก็ประเทศลาวตอนบนครับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางก็ยังคงพัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยอยู่นะครับ ส่วนคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยก็จะมีกำลังปานกลางโดยทางด้านทะเลอันดามันตอนบนทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างนะครับแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบน ทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ดังนั้นครับในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคมนะครับฝนก็จะขยับขึ้นไปชุกบริเวณพื้นที่เพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศลาวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวก็เตรียมตัวรับมือครับในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคมนี้ครับ ส่วนข้อควรระวังครับในช่วงตั้งแต่วันนี้ถึง หก กรกฎาคมครับเป็นทางด้านประเทศไทยนะครับก็ต้องเตรียมตัวรับมือกันอย่างต่อเนื่องกับฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือบนอีสานบนครับทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับสามกรกฎาคมครับในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคเหนือยังคงมีฝนชุกหนักอยู่นะครับ ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนกระหน่ำหนักในหลายพื้นที่ภาคอีสานครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับแล้วก็ปริมาณฝนจะค่อนข้างชุกค่อนข้างหนักภาคกลางครับยังคงเน้นทางด้านตะวันออกของภาคส่วนทางด้านภาคตะวันออกก็มีโอกาสลุ้นชุกได้บางพื้นที่นะครับภาคใต้ครับวันนี้ฝนลดน้อยลงนะครับมีโอกาสตกได้บางพื้นที่บางแห่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปริมาณเล็กน้อยถึงปานกลางครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ แจ้งเตือนทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยา ลำปางน่านแพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและก็เพชรบูรณ์นะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับวันนี้บริเวณภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับก็แจ้งเตือนเกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพู อุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากครับมีลุ้นทางด้านจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรี สระบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับอาจจะมีฝนชุกได้บางพื้นที่บางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ มีลุ้นบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดครับ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ฝนลดลงนะครับมีโอกาสลุ้นฝนในบางพื้นที่บางแห่งปริมาณของฝนก็จะเล็กน้อยเป็นส่วนใหญ่ครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้มีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกชุกบางแห่งนะครับทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตครับ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส โดยตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วกลับมาอัปเดตสภาพอากาศกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ